สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่องฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับวันนี้ เข้าพรรษาครับผมวันเข้าพรรษาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ สำหรับที่ ฝนตกหลายวันนะครับนี่ สภาพอากาศ ครับยังครึมๆอยู่เลยนะครับ อ่านี่ก็เตรียมไปส่งลูกค้านะครับ เข้าพรรษาแล้วก็ยังก่อสร้างเหมือนเดิมนะครับ ชุมชนนี้นะครับสุดยอด นะครับ ต่อเติมทุกวันเลยนะครับ เราพาไปดูเหล็กกัน นะครับ เราเช็คราคาเหล็กกันหน่อยนะครับ อันนี้ หลังจากที่ เหล็ก ราคาลงนะครับ ลงไปเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่จะต่อเติมจะก่อสร้างนะครับ สร้างบงสร้างบ้านว่ากันไปนะครับ เริ่มที่เหล็กเส้นเลยดีกว่านะครับ เหล็กเส้นนะครับตอนนี้ เหล็กแปดมิล ตัวนี้เหล็กแปดมิลนะครับนี่ เหล็กแปดมิลเขาจะเขียนว่า อาร์ บี แปด อาร์ บี แปด นะครับจำไว้เลยนะครับเหล็กแปดมิล มันจะมีสัญลักษณ์ว่า อาร์ บี แปด นะครับ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท จากหนึ่งร้อยสามสิบ สี่สิบนะครับ ลงมาเยอะนะครับ อ่าแล้วก็เหล็กสามหุ่นผอม เหล็กสามหุ่นผอม จะเล็กกว่าแปดมิลนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็เหล็ก สองหุ่นผอมตัวนี้ อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะครับ อ่าแล้วก็เหล็กสองมิลเต็มโอ้ยหกมิลเต็มนะครับตัวที เหล็กสองหุ่นเนาะ หกมิลเต็มอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับ เจ็ดสิบบาทนะ ส่วนเก้ามิล เก้ามิล เก้ามิลก็เขียนว่า อาร์ บี เก้า นะครับ อาร์ บี เก้า อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท นะ หรือหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วแต่ ราคานะครับ นี่เก้ามิลเต็ม นะครับ แล้วแต่ช่าง ค่าช่างราคาลูกค้าทั่วไปราคาลูกค้าประจำมา ว่ากันไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วเหล็กเส้นเป็นเหล็กกล่องมาดูเหล็กกล่องกันนะครับ อ่าเริ่มที่นิ้วคูณนิ้วดีกว่า นิ้วคูณนิ้ว นี่ นิ้วคูณนิ้วอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับจากสองร้อยสิบบาท อ่านิ้วคูณสอง นิ้วคูณสองอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทแล้วนะครับจากสามร้อยสามสิบบาทนะครับ โอเค แล้วก็นิ้วคูณสาม นิ้วครึ่งคูณสามอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบบาท นี่เป็นไงล่ะ ครับจากสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลงมาเยอะเลยสองคูณสี่นะครับนี่ สองคูณสี่อยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับจากหกร้อยหกสิบนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วนะครับนี่ ลงกระหน่ำเลยนะครับ สำหรับใครที่คิดจะก่อสร้างช่วงนี้นะครับน้ำมันแพงไม่เป็นไรนะครับแต่เหล็กมันลงนะครับ เข้าพรรษาแล้วเหล็กลงนะครับ สามคูณสามอยู่ที่เจ็ดร้อยถ้วนนะครับ สี่คูณสี่อยู่ที่ หนึ่งพันบาทห้าสิบ หนึ่งพันห้าสิบ จากพันสองสี่คูณสี่ นะครับจากพันสองครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับราคาเหล็กนะครับบอกก่อนนะครับว่าเหล็กมันลงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะก่อสร้างนะครับหรือ จะซื้อไว้นะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันอาจจะไม่ลดลง หรือไม่แน่นะครับ สวนทางกับราคาน้ำมันครับตอนนี้ราคาเหล็กลงมากนะครับ ถือว่าลงไปเยอะนะครับ ลงไปเยอะเลยนะครับ ถ้าใครซื้อเยอะ ราคาก็จะ drop ลงมานะครับ เพราะว่าทางร้าน เราทำราคา ลดลงอีกสำหรับลูกค้าที่ซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะเราก็ลดลงให้อีกนะครับ นี่นะครับ สำหรับเหล็กนะครับเพราะว่ามันช่วงเข้าพรรษานะครับ ลดกระหน่ำ summer sale นี่เหล็ก แต่ก่อนเหล็กผมจะเรียงกันเต็มตรงนี้นะครับ ขายดีนะครับเหล็กก็ขายดี อุปกรณ์ก่อสร้างก็ขายดีนะครับอิฐหินปูนทรายนะครับนี่ ท่อ พี วี ซี นะครับ ไม้ฝาขายดีมากนะครับนี่ นี่ปลอกเปลือกก็มีหมดนะครับ สังกะสีนะครับ ตอนนี้ก็ไปส่ง รอส่งลูกค้านะครับ รอลูกน้องไปเอาดินไปส่งลูกค้าก่อนนะครับเอาดินเข้าก่อน แล้วก็มีดินขาย <laughs> ขายทุกอย่างเลยนะครับขายทั้งดิน ขายทั้งหินทั้งทรายนะครับ นี่นะ นี่จะเป็น สังกะสีพวกปลอกเหล็กต่างๆชั่งกิโลเอา แล้วตะปูสกรูอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ ตอนนี้กำลังจะขยับขยายที่ใหม่นะครับกำลังทำที่อยู่นะครับ จะจัดระเบียบใหม่นะครับเพราะของมันเยอะนะครับมันแน่นนะครับ หลังจากที่เปิดร้านได้ เกือบสองปี นะครับนี่ ให้ดูก่อนนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปแรกๆนะครับมีสามช่องนะครับ หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี นะครับก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าดูคลิปก่อนๆเห็นความเปลี่ยนแปลงสำหรับ ร้านนะครับ ร้านของฟาร์มเจริญทรัพย์ เปลี่ยนแปลงไปยังไง ของเยอะขึ้นนะครับสินค้าเยอะขึ้นนะครับ การขายของดีขึ้นนะครับ ขายของหลากหลายมากขึ้น แล้วก็จะมีปั๊มเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ นี่นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ สนใจคนละอย่างบางคนสนใจปั๊มบางคนสนใจอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ บางคนก็สนใจ ร้านค้าส่งนะครับ ค้าของชำนะครับข้างในก็มี ค้าปลีกค้าส่งนะครับ โอ้ทำหลายอย่างนะครับ อาจจะปวดหัวหน่อยนะครับวุ่นวาย นะครับแต่ทำไปทำมาก็ชินเองนะครับ เราจะเน้นขายของที่มันขายดีที่สุดนะครับ ก็มีบ้างครับของที่สั่งมาแล้วขายไม่ออกมีแต่ส่วนน้อยครับน้อยที่สุด อ่าแต่เราก็ไม่ได้สั่งมาเยอะนะครับสั่ง แต่ ถือว่าออกไหมออกแต่ว่ามันนานนะครับนานนะครับ เราจะเน้นของที่ออกเร็วนะครับอย่างเช่น อ่าอิฐหินปูนทรายนี่ขายดีนะครับ เหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้นแล้วก็เหล็กกล่องเหล็กกล่องก็จะเป็น อ่าเป็นสองคูณหนึ่ง หนึ่งคูณ สาม สี่คูณสองนะครับ อ่าแล้วรถดินมาแล้วครับ รถดินมาแล้วเดี๋ยวไปบอกลูกน้องก่อน เราไปส่งของให้ลูกค้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับวัสดุก่อสร้างแล้วก็ราคาเหล็กนะครับนี่โอเค ฝากกดติดตามฟาร์มเจริญทรัพย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ